เบเบดที่เราตามหาใช่ไหม 2 1 go shoot อุ้ยอุ้ยสนามเป็นรู ดูดิ
อุ้ย
โอ้ย 3 2 1 go shoot อุ้ย โอ้ยเบเบดอะไรวะเนี่ยโคตรอันตรายอ่ะ เฮ้ยทุกคนเบเบดอะไรวะไม่โคตรอันตรายเลยว่ะเฮ้ยอย่างนี้ต้องจัดหน่อยเฮ้ยอย่างนี้ต้องจัดหน่อยแล้วป้าตะกล้องต้องจัดแล้วใช่ปะมันเป็นอะไรมันเป็นโลกมืดหรืออะไร
มันเป็นเบเบด
เบเบดอะไรทำไมเบเบดมันโหดขนาดนั้นนะ เบเบดอะไร
จะรู้ไหม
เอา <laughs> แล้วจะต้องทำยังไงวะถ้าเกิดอยากได้นี่
อยากได้ต้องโทรดิอ่ะโทร
อะไรโทรอะไรนี่
กดโทรเลยน่ะ
กดโทรเลยนี่กดตรงไหน
กดตรงนี้
ตรงนี้เหรอตรงนี้นี่ตรงนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้
โหลครับเฮ้ยเบเบดโลกมืดเลยเหรอมันใช่นี่ ตะกล้องผมได้เบาะแสตะกล้องผมได้เบาะแสว่ะเสียงในกล้วยเนี่ยมันบอกว่า
มืด เฉ มันมืด
เสียงในกล้วยนี่มันบอกว่าเออถ้าอยากได้ก็ไปหาเอาเองเดี๋ยวฉันจะบอกทางเองเออมันพูดอย่างเงี้ย มันพูดอย่างงี้มันเกินไปเด่น
แสดงว่าต้องคุยกับกล้วยตลอดทางอะดิ
เออดิ คือดิน <laughs> เดี๋ยวไปเดินทางกันก่อนดีกว่าทุกคนไปคิดว่าเราน่าจะเจอแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะโหดขนาดไหนแล้วเฮ้ยถ้าเราไม่เจอเนี่ยจะทำยังไงทีนี้
ทำใจ
ไปกันเลยดีกว่าปะ Let's go ว้ายแล้วไปทางไหนต่อวะเนี่ย
อ๋อ ตรงไปเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาน่ะ
เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา โอเคโอเค ตรงนี้ป้ากล้วย
ได้แล้วตรงนี้เลยนะ
เฮ้ยนั่นน่ะเหรอ
ใช่ ฉันเตรียมสนามเบเบดไปแล้วล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยทุกคน มันขนาดนี้เลยเหรอวะดูดิ มีสนามมีที่แข่งเตรียมพร้อมให้ด้วยอ่ะ แกเป็นใคร
กล้วยไงล่ะฮิอะฮิฮิฮิ
นี่มันสนามเบเบดนี่หว่า แล้วเอามาไว้ทำอะไรเนี่ย
อ๋อถ้าแกอยากจะได้เบเบดเถื่อนแล้วก็ต้องชนะฉันให้ได้ก่อนยังไงล่ะฮิฮิฮิ
โอ้ยแค่นี้จิ๊บจิ๊บน้องมาดิคิดว่าเจ๋งเหรอ
เออก็พอตัวละวะ
มาเลยมาเลยมาเลยมีตัวอะไรจะมาสู้กับฉันน่ะ
นี่ไงชนะฉันให้ได้สิฉันไม่แค่วานธรรมดาฮิฮิฮิชนะฉันได้เปล่าน้อง
คิดว่าเป็นกล้วยอะไรเจ๋งเหรอวะ เฮ้ยทำไมกล้วยมันห้าวจังวะ มาเจอกันหน่อยมาโอ้โหเฮ้ยคิดว่าจะสู้มันได้ปะวะตะกล้อง
ไม่น่าได้
เฮ้ย
ดูจากการกระโดดกัดคอเมื่อกี้
พูดเฮ้ยโคตรโหดนะกล้วยอะไรห้าวขนาดนี้วะแล้วแม่งเด็กแว้นอะไรอยู่ในนี้วะมาดูมาเถอะผมคิดว่าผมสู้ได้เหรอทุกคนก็แค่กล้วยปะวันโกชุด อุ้ยอุ้ยเอายังไง เรียบร้อย พี่เกมเนี่ยเฮ้ย อ้าวผมนิ่งเปียนะผมนิ่งเปียมาน้องอุ้ยอุ้ยหมุนแล้วครับจังหวะนี้ยังไงเนาะยังไงเนาะกล้วยกล้วยเป็นไงเนาะ กล้วยกล้วย
อ้าวมันก็แค่นั้นเหรอวะมันจะสู้กล้วยได้ไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ เรียบร้อยครับน้องเรียบร้อยครับน้องพี่ชนะแล้วน้องโอ้โห one kill one shot 3 2 1 go shoot มาดิมาดิกล้วยอ่ะกล้วยอ่ะคิดว่าโหดเก่งเจ๋งอ่ะอุ้ย อุ้ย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  อุ้ยก็ไม่อยากจะ act หรอกกล้วยเอ้ย ฉันก็ไม่อยากจะ act art อะไรหรอกนะ ไหนล่ะของที่ฉันตามหา เอามาได้แล้วกล้วยอย่าลำ
อ๋อ ของน่ะเหรอ ของน่ะเหรอเดี๋ยวฉันเสกให้ตอนนี้เลย
เฮ้ย เบเบดที่เราตามหาใช่ไหม ตะกล้องคิดว่าใช่ไหมน่าจะใช่นะ อุ้ยเดี๋ยวเราไปแกะกันที่บ้านดีกว่าทุกคนไป let's go let's go มาเดี๋ยวไปลองกันเลยทุกคน อุ้ยอันตรายอยู่นะ 2 1 go shoot อุ้ย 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 สนามเป็นรู
อะไรอ่ะ
ดูดิ
อุ้ย
โอ้ยเอาแมวออก
สนามนี้ยังใช้ได้ไหมเนี่ย
เอาแมวหนีแมวหนีเออว่ะ
ปกติไหมอุ้ย
อุ้ยดูว่ะดูว่ะอุ้ยเป็นรูเลยตะกล้องดูดิ โดนเป็นรูเลย
อืม
เอาแล้วว่ากระมัง
ใครจะสู้
<laughs> มีคนสู้เปล่าวะเลยผมเจอได้หมดอะ
Oh my god.
ตอนนี้ยังสู้ไม่ได้เชื่อไหม อุ้ยเดี๋ยวเราลองชุดในกระมังดูนะครับผมคิดว่าถ้าเราจะเล่นจริงๆอ่ะเราต้องใช้สนามที่เป็นสแตนเลสเว้ย
แต่เหล่เลยเหรอ
มันจะทนไง 3 2 1 go shoot อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้เนาะ
อุ้ย
ได้เลยได้เลยเพราะว่ามันมีร่องให้วิ่งไง
ได้อยู่ ใช่ใช่ มันก็จะไม่ได้อันตรายมาก
อุ้ยลองไก่ตัวนี้ปะ
อุ้ย
อุ้ย
อะไรนะ
ลองปะ
อุ้ย
อุ้ย โอ้ my god
อุ
โอ้้ my god โอ้ต้องเอาทำดีๆแล้ว
ย
โอ้ my god ไม่ขาด
ใช่
ลองเลโก้กำแพงเมืองจีนนะ โอ้
มันยังไม่ทันได้ทำอะไร
ทำไมมันเล่นยากจังวะ
เออ
หรือว่าลอง โอ้โอ้ โอ้ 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 แล้วกูเบี่ยงอีกทางนึงก็เป็นอีกทางนึงนะ เออ นี่เรามีสนามเถื่อนอยู่ทุกคน ดูดิ มันหมุนข้างใน ไป โอ้โอ้ซีเรียลรสช็อกโกแลตตอนนี้ผมก็มีสนามใหม่เข้ามาอีกแล้วทุกคนสนาม infinity กับสนามแต่งนะเดี๋ยวเรามาลองกับเลโก้กันก่อนดีกว่าทุกคนมา 3 2 1 go shoot
เกิดอะไรขึ้นหรอ
<laughs> ค่อยโยนเข้าไปดีกว่าเนาะ
ดูเสียง
โอ้
อุ้ย
ย โอ้ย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  โอ้โห my god เดี๋ยวเรามาลองกับกล้วยดีกว่า อุ้ยกล้วยจะรอดไหมเดี๋ยวมาดูกัน
มันจะวางกล้วยไว้เหรอ
วางกล้วยไปแบบนี้เลย
แบบ อยู่ตรงนี้เลย
กล้วยกระจายอ่ะ พร้อม 3 2 1 go shoot อุ้
อุ้ย
ย อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเข้าโคตรลึกอ่ะ
โอ้ my god
โอ้ my god
อุ้ย
เอาอีกเอาอีก
ปาดแตงโม
ปาดแตงโมไหมเฮ้ยอยากให้ปาดแตงโมป่ะทุกคน
คลิปต่อไปไปปาดผลไม้เลย
เฮ้ย เออว่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมลองใช้นี่นะครับ
เบเบดทำลายผลไม้อ่ะ
เดี๋ยวผมลองใช้ที่ชุดธรรมดาดู 3 2 1
อุ้ย
อุ้ย บาดเจ็บไหมอุ้ยมีรอยอยู่ว่ะ
อุ้ย
แผลเดิมแผลเดิม
อี
แสดงว่ามันปั่นมาทางนี้ดิ อุ้ย
ปาดอะไรล่ะ
ป่าสนามดิ โอ้ย
อุ้ยเอา
มันวิ่งอ่ะ
ทำไมกระโดด
อุ้ย อุ้ยขาดไหม
อู้
อุ้ย yes
ก็บูดพอสมควรนะ
กระเป๋า เบาๆครับ อันนี้มันยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เนาะอุ้ยเดี๋ยวเราจะเอาไปให้เต่ากินนะครับเต่ากินได้ไหม
ไม่ได้
เอาขี้แตกนี่
กินได้แต่กินได้ไม่เยอะ
ไออีกัวน่าอะไรครับผมเลี้ยงอีกัวน่าอยู่อุ้ยนั่นไงน้องอยากกินอยู่นะเอาแล้วหลับทำไมยังไม่ได้เกาเลยนี่ น้องชอบให้เกานะครับ
โอเคหลับแล้ว พอแล้ว
โอเคอ่ะเดี๋ยววางไว้นี่แล้วกันโอเคคลิปนี้เป็นไง
อ่ะ
คลิปนี้จบได้ยัง
จบตรงนี้แหละ
คลิปนี้จบได้ยัง
จบได้แล้ว
อุ้ยทุกคนถ้าอยากจะให้ผมเอาไปลอง VS กับอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะทุกคนอุ้ย
คลิปหน้าเราอาจจะมาปาดแบบพวกผลไม้ก็ได้นะแบบแตงโมส้มหรือแบบกล้วยเราก็ปาดไปแล้วไงเราก็ไม่ต้องปาดไง
สนาม ปาดผลไม้ปาดแตงโมเนาะ เดี๋ยวให้ทำ EP 2มาทุกคน อยากอยู่นะแต่ว่าเราจะต้องมีอุปกรณ์ safe นิดนึงนะครับถุงมือก็ต้องมีนะทุกคน ไปเดี๋ยวไปดูกัน EP 2แล้วกันทุกคน อุ้ยสนาม Infinity ผมก็ยังไม่ได้ลองเลยว่ะ เดี๋ยวรอ EP 2แต่ EP นี้ไปแล้วจ้ะเจอกัน next time goodbye.